วิธีง่ายๆ ดึงดูดเงินสดแบบเร่งด่วนค่ะสำหรับนาทีนี้นะคะ ใครที่ต้องการเงินสด เงินด่วน เงินเร็ว มีเงินกองในบัญชีเยอะ ต้องแชร์แท็กเพื่อน แล้วก็ฟังคลิปนี้ให้จบเพื่อ test ตัวเองนะคะว่าเราได้อยู่ในพลังงานที่มีเกณฑ์จะมีเงินเข้านะคะจำนวนไม่จำกัดจำนวนหรือเปล่านะคะ อันดับแรกข้อที่หนึ่งค่ะ คนที่โชคดีด้านการเงิน ดึงดูดเงินเก่งนะคะ ต้องมีคุณสมบัติข้อนี้เลยนะคะ นั่นคือข้อหนึ่งค่ะ เป็นคนที่มีพลังงานสูงด้านดี เพราะฉะนั้นลองเช็คตัวเองนะคะ ถ้าตอนนี้คุณกำลังอยู่ในอารมณ์เศร้านอยหงอยเหงา ไม่ค่อยมีความสุขกับชีวิต อันนี้เรียกว่าพลังงานต่ำด้านที่แย่ค่ะ เพราะฉะนั้นเงินจะไม่วิ่งตามหาคนเครียด คนกดดัน คนโมโห คนอารมณ์เสียเด็ดขาดค่ะ เพราะว่า energy ที่ดี พลังงานที่ดี ทัศนคติที่ดี จะทำให้คุณมองหาโอกาส มองหาสิ่งใหม่ แม้กระทั่งคนที่รู้จักกับคุณนะคะ หรือว่าสิ่งแวดล้อมของคุณนั้นจริงๆเขาจ้องจะให้เงินคุณอยู่แล้วก็มี แต่ความที่คุณนั้นมีอารมณ์ที่เสียตลอดเวลา แล้วก็ไม่ได้พร้อมรับโชค เขาก็เลยแบบว่าเออเอาไว้ให้อารมณ์ดีแล้วค่อยว่ากันแบบนี้เป็นต้น และเงินในชีวิตเรานะควรจะเข้ามาหาเราทุกทิศทาง ว่าแต่ว่าตัวเราเนี่ยทำตัวให้สอดคล้องกับเงินเข้าแล้วหรือยังนะคะ เพราะฉะนั้นโฟกัสใหม่ค่ะ อารมณ์ดี จิตใจเบิกบาน ดึงดูดเงินสด ดึงดูดเงินเข้า เปิดโอกาสให้กับตัวเองเข้ามาในในชีวิตนะคะบ่อยๆ ซ้ำๆนะคะ ก็จะทำให้เรานั้นเป็นคนที่สามารถที่จะเบิกเงินสดได้ภายในวันนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทีเดียวค่ะ เทสก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่ง อารมณ์ดีแล้วหรือยัง เพราะอารมณ์ดีดึงดูดการเงินนั่นเองค่ะ ต่อมาสองค่ะ โฟกัสเงินเข้าเท่านั้น สังเกตดูว่าคำพูดของคุณเนี่ยมันไปโฟกัสเรื่องเงินไม่เข้า โฟกัสเรื่องขายของไม่ได้ โฟกัสเรื่องเศรษฐกิจไม่ดี โฟกัสว่าชีวิตมันห่วย โฟกัสว่าชีวิตมันแย่ หรือว่าโฟกัสเรื่องความเครียดที่ตัวเองเป็นคนโชคร้ายอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณไปรู้สึกอย่างที่ว่า แสดงว่าคุณเนี่ยแอบสร้างภาพความล้มเหลวด้านการเงินอยู่นั่นเอง เอาใหม่ค่ะ เราจะมาสร้างภาพความแข็งแกร่งทางด้านการเงินที่ทำให้คุณนั้นเป็นคนที่หาเงินง่ายขึ้น และมีความสุขมากขึ้นกับการใช้ชีวิต นั่นคือโฟกัสเงินเข้าเท่านั้น เขียนได้เขียนคิดได้คิดพูดได้พูดนะคะ เงินเข้าเรียบร้อยแล้ว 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 ขายได้แล้ว ขายได้แล้ว ขายได้แล้วนะคะ เงินเข้าจุดๆๆบาทเรียบร้อยแล้ว เท่าไหร่คะ วันนี้คุณอยากให้เงินเข้าเท่าไหร่ ขอบคุณนะ เงินเข้า ห้าหมื่น บาทเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะ เงินเข้า หนึ่งแสน บาทเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะ เงินเข้า หนึ่งล้านบาทเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะ ฉันคู่ควรกับ สิบ ล้าน ฉันคู่ควรกับร้อยล้าน บางคนบอกว่า เอ๊ะ หลอกตัวเองหรือเปล่า มานั่งพูดร้อยล้าน สิบล้าน ขนาดคุณคิดเนี่ย คุณยังไม่ให้เกียรติตัวเองเลยอะ คุณยังด้อยค่าตัวเองเลยอะ คุณยังดูถูกตัวเองอะ ว่าคุณไม่ควรจะได้ เงินจะได้หรือไม่ได้ ไม่ได้อยู่ที่ปากใคร จะได้หรือไม่ได้อยู่ที่การตัดสินใจของคุณว่าเอาไหม ถ้าเอาก็โฟกัสเรื่องการเงิน ถ้าเอาก็โฟกัสพลังงานแบบนี้ และพลังงานอย่างนี้ก็จะนำพาคุณไปหาโอกาสการเงินที่มากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้วันนี้เป็นวันที่เป็นวันที่โชคดี แล้วก็มีเงินเข้านั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อสองผ่านเกณฑ์ไหมคะ เป็นคนที่ใช้เวลาชีวิตส่วนใหญ่กับการโฟกัสเรื่องเงินเข้าเท่านั้นจำไว้นะคะ ต่อมาข้อที่สามค่ะ สบายใจปล่อยวาง เพราะคุณเชื่อใจผลลัพธ์ วันนี้คุณสบายใจแล้วหรือยัง คุณปล่อยวางแล้วยัง เฮ้ยสบายใจปล่อยวาง จะปล่อยวางได้ไงอ่ะเงินยังไม่เข้า แล้วถามหน่อยเวลาที่คุณไม่ปล่อยวางเงินเข้าเหรอ เงินไม่เข้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ สู้สบายใจปล่อยวาง เพราะอะไรคะ เพราะคุณเชื่อใจในผลลัพธ์ว่าช้าหรือเร็วเงินก็ต้องเข้า สุดท้ายคุณก็ทำมันสำเร็จอยู่ดี เขาเรียกว่าลดอุณหภูมิใจทำให้เราใจเย็นทำให้เรามีความสุข อย่างน้อยนะคะ ชีวิตของเราถ้ามันหมดสิ้นลงไปบ่ายนี้หรือวันพรุ่งนี้เช้า ตลอดทั้งวันนี้มันก็เป็นวันที่คุณมีความสุขนะ กับการที่ตลอดทั้งวันนี้คุณเกิดตายบ่ายนี้ตายพรุ่งนี้เช้า กลายเป็นวันที่ขาดทุนค่ะ กลายเป็นวันที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตนอกจากความเคร่งเครียดไม่รู้เกิดมาทำไมเกิดมาเครียดจนตายอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ คุณต้องอยู่ในพลังงานความสุข เพราะฉะนั้นนะคะ พูดได้พูดท่องได้ท่องรู้สึกได้รู้สึกค่ะ สบายใจผ่อนคลาย เพราะอะไรคะ เพราะคุณเชื่อใจในผลลัพธ์ว่าผลลัพธ์นั้นเป็นผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนค่ะสามผ่านไหมคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ พลังงานสูงด้านดี ข้อที่สองโฟกัสเรื่องเงินเท่านั้น และข้อที่สามผ่อนคลายสบาย เพราะคุณเชื่อใจในผลลัพธ์นะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ ห้ามเชื่ออาจารย์เปิ้ลอย่าเชื่ออาจารย์เปิ้ลค่ะ เอาไปทำแล้วได้ผลนะคะหนึ่งล้านบาท สิบล้านบาท ร้อยล้านบาท แล้วหาเงินง่ายขึ้น ค่อยมาเชื่อกันนะคะ ใครชอบแชร์แท็กเพื่อนกดติดตามเพจอาจารย์เปิ้ลปทิตานะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคุณควรแชร์ไปฟังวนๆว่าเอ๊ะเราจะหาลู่ทางไงให้เราเป็นคนที่มีทัศนคตินะคะ หรือบุคลิกภาพแบบนี้เพื่อให้เงินสดสามารถหาเงินง่าย สา- สามารถมีเงินเข้าได้ทันทีในวันนี้ค่ะ อาจารย์เปิ้ลอวยพรขอให้ทุกคนโชคดีด้านการเงินนะคะ มีความรักมีความสุขค่ะ วันนี้เงินเข้าเงินเข้าเรียบร้อยแล้ว คุณมีเงินใช้ตลอดชีวิต มีเงินจ่ายเหลือเฟือค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีด้านการเงินนะคะ